พูดถึงบรรยากาศการดินเนอร์
ครับ
เย็นเมื่อวานนี้ก่อนเลย
ครับ
นะฮะผมถามอาจารย์สุขุมว่าภาพเมื่อวานที่หวานชื่นมีการร้องเพลงร้องเพลง
ผมว่าภาพเมื่อวานไม่ได้ให้ความมั่นใจ
แต่เขามัน
เหมือนกับภาพที่เกิด
เพราะอะไรจ๊ะเพราะว่า
ไม่เอาเอาเรื่องเดียวเลย คือปกติผมว่าทุกทุกฝ่ายไม่มีใคร อ่า ไม่มีใครบอกแคลงใจกันนะนะ
ครับ
เขาแคลงใจเพราะพลังประชารัฐอยู่
เพราะพรรคพลังประชารัฐเหรอ
เขาแคลงใจเฉพาะพรรคนั้น
ทำไมฮะ
เอ้าก็คุณทักษิณเคยพูดจำได้ไหมล่ะ
ฮะ
อ่ะก็สี่สิบสวมาจากไหนทำเรื่องขึ้นมาเพื่อใคร
อ๋อสี่สิบสวที่ไปยื่นเรื่องคุณเศรษฐาแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน
ครับ อ่าแล้วอ่า ทำมาเพื่อใคร
อ๋อ
อ่าบ้าน เรื่องเริ่มที่บ้านป่าร้อยต่ออ่าตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนนะเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มใครมาฮะ
เพิ่ม คุณพัชรวาทมาก็ยังพอโอเคนะ
อ่าเอาบรรยากาศยังดี
ไม่ใช่บรรยากาศอย่างดี บรรยากาศยังแสดงว่าพรรคพลังประชารัฐดูดูจะทั้งพรรค
อ๋อ
เต็มฟอร์มหน่อย
อ่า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 
อ่า แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นคุณธรรมนัสเนี่ย
อ่า
คนก็บอกพร้อมอยู่แล้วที่จะ
อะไร
อ๋อคือไม่แปลก
เหมือนสาขาสาขาอยู่แล้ว
คือ คือไม่แปลกใจ
อ่า ไม่แปลกใจ
ใช่
อ๋อแต่ถ้าสมมุติเมื่อวานลุงป้อมมาแล้วฮะ
ลุงป้อมมาก็แสดงว่าเต็มพรรคแล้ว
ใช่
อ๋
เป็นเป็นพรรคแล้ว
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
อ
ลุงลุงป้อมมานี่
จบ
หายสงสัยเลย
อ๋อแปลว่าสมัครสมานแล้ว
แต่ถ้าถึงลุงป้อมไม่มาเนี่ย คุณพัชรวาทมาเนี่ย
ก็โอเคแล้ว
มันก็ยังดูเต็มพรรค
แต่แต่เมื่อวานนายกเศรษฐาบอกว่าสามัคคีนะสามร้อยสิบสี่เสียงไม่มีแตกแถวและจะแข็งแกร่งไปเรื่อยๆนะอาจารย์
ก็ก็ปลอบใจตัวเอง จะให้คุณจะให้คุณเศรษฐาบอก ดูสิมากันแค่นี้เหรอ ไอ้คนที่เราอยากให้มาไม่มาจะให้พูดอย่างนั้นเหรอ
ก็พูดไม่ได้เนาะ
อ่าพูดนั่นชี้ช่อง
อ๋อถามคุณเทพไทยบ้างว่าคิดเหมือนอาจารย์ไหมฮะ
คือถ้าดู ภาพบนเวที
ครับ
ก็จะเห็นว่าโอเคก็สมัครสมานดี
อืม
คืออันนี้เป็นเป็นปกติของนักการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
ปกติก็ใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่แล้ว
วิ
แต่ว่าท่ามกลางที่ดูว่ามันมัน กลมเกลียวกันอะไรกันเนี่ยแต่ว่าสังเกตการร้องเพลง
ครับ ยังไงฮะ
ร้อง
มีเรามีไหมเรามีตอนร้องเพลงไหมเดี๋ยวเอาขึ้นมาหน่อย
ร้องร้องคนละคีย์ <laughs> ก็ร้องคนละคีย์อ้าวคุณธรรมนัสก็ไปอย่างหนึ่งไปอีกคีย์นะคุณอนุทินก็ไปอย่างอุ๊งอิ๊งก็ไปอย่างหนึ่ง
ฮะ อนุทิน อ่า
อ่าแล้วก็คุณภูมิธรรมก็พงาบพงาบอยู่คือคือไม่ได้สามัคคีกันจริง
เขาไม่ได้ซ้อมกันมาเขาร้องสดไง
ก็นั่นก็สื่อให้เห็นไงเออสื่อให้เห็นว่าอันนี้แหละเออว่า ไม่ใช่ร้องเพลงไม่ขีดไม่ใช่คีย์เดียวกันเพราะฉะนั้น มันจะมีความแปลกแยกอะไรอยู่
อ๋อ
ในพรรคการเมืองคืออย่ามองในในจากนี้คือผมว่าหน้าตาเนี่ยยิ้มแย้มเจอหน้ากันหน้าตายิ้มแย้ม
แล้ว ครับ อันเนี้ยเนี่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 ยยิ้มแย้มนะ
อ่ายิ้มแย้มแต่ข้างหลังเราไม่รู้ไงอาจจะซ่อนมีดซ่อนดาบเราไม่รู้เออแต่ว่าการเมืองนี่เป็นปกติอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เออ เป็นปกติของนักการเมืองผมอยู่ในวงการเมืองมาก่อนเนี่ยผมรู้เออทักทายกินข้าวดีกอดคอกัน
หมายถึง
แต่ว่าเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่ง
ที่รู้นี่เราเคยโดนกระทำหรือเราไปกระทำเขา
คือเราเราคลุกคลีกับชีวิตนักการเมืองเรารู้เออ
โอเคแต่ดูคุณแพทองธารเขินๆนะเมื่อวานนี้ฮะ หรืออาจจะไม่ค่อยชินกับบรรยากาศนี้ปกติต้องเป็นคุณทักษิณหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเออแต่คุณอนุทินดูจอยสุดนะ
คือคือโดยปกติคุณอุ๊งอิ๊งเขาก็ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยคล่องตัวอยู่แล้วในทางการเมืองนะเขาไม่เท่าไหร่เขายัง
ครับ อืม
ความ เขาเรียกอะไรอ่ะความชำนาญความเชี่ยวชาญประสบการณ์วุฒิภาวะเขายังน้อยมาก
ประสบการณ์อ่า อ่า
เออนี่เขาได้เป็นเพราะว่าลูกคุณทักษิณไง
อ่า
ลูกในห้างถ้าไม่ให้ลูกในห้างเนี่ยถ้าไม่บริษัทของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็น
ครับ
ลูกจะไม่ได้เป็น ซี อี โอ ก็ยังดีเป็นเสมียน จด เออจริงๆเพราะสสก็ยังไม่เป็นเลยยังไม่เคยเป็นสสด้วย
อ๋อ
อ่าแล้วคุณดูจะมาคุมสสได้ไงสสแต่ละคนเขี้ยวลากดินทั้งนั้นอ่ะ
ฮะ
แล้วคุณไปดูที่พรรค เพื่อไทยสิ นี่ถ้าที่บันไดเนี่ยเป็นหินหินอ่อนหินขัดนะถ้าจะเป็นพรมบัวขาดกระจุยไปแล้ว
ฮะ เพลงเพลงที่ร้องนี่มีนัยยะไหมอันนี้ต้องถามฝั่งนี้หน่อยเพราะว่าทางนี้เขาเป็นนักร้องนะ
ครับ
เพลงที่ร้องเมื่อวานเนี่ยที่คนแชร์กันเยอะๆก็คือรักเธอนิรันดร์กับเราและนายมีนัยยะไหมฮะมันเหมือนกับเอ้ยนี่ไงรักรักเราพรรคร่วมนี่นิรันดร์
คือเขาเขาก็พยายามจะเลือกเพลงให้มันเข้าบรรยากาศแหละ
อื
เออจะไปร้องเพลงเมียพี่มีชู้ได้ไงอ่ะมันก็ไม่ได้อะดิใช่ไหมมันก็ต้องเพลงในแนวนี้
ม โอ้เพลงรู้รู้ยุคเลยนะฮะ
หรือว่าเจ้าช่วยสวยขยี้ใจอะไรเงี้ยเอ
เอ
อ
อเออก็ไม่ได้
เออไม่ได้อีกก็ต้องหาเพลงเนี่ย
อ๋อ
เชื่อฉันใช่ไหมเออของ
ครับ อย่าลงไปเชื่อใคร
เออโยนสไปร์อะไรเงี้ย
ฮะ
อืม
งั้นโอเคงั้นกลับมาถามอาจารย์สุขุมนิดนึงฮะเมื่อกี้อาจารย์เปิดประเด็นไปแล้วเรื่องของลุงป้อมเรื่องของคุณพัชรวาทเนี่ยแปลว่าณตอนนี้เนี่ยพลังประชารัฐที่ไม่ใช่คุณธรรมนัส
อ่า
กับเพื่อไทยที่เขาเขาต่อกันไม่ติดแล้วเขาจะมีโอกาสต่อกันติดไหมฮะถ้าถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่ต่อไม่ติด มองหน้ากันไม่ได้
โอ้โหหนักกว่าเนี่ย
คือมันมีความในใจอ่ะ
อืม
มันมีความสงสัยอ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
มันมีปรากฏการณ์
ครับโอ้โหครับ
อ่า อ่า
เอออ่ะแล้วแล้วแบบนี้เนี่ยในในมุมของทางการเมืองเนี่ยใครต้องเป็นคนเริ่มเคลียร์ใจกับใครก่อนนะหรือหรือไม่คิดจะเคลียร์กันอะ
ผมว่านะ มันมีแต่เกมข้างหน้า
ครับ
นะ
อืม
อันนี้ผมว่าเพื่อไทยยังมั่นใจว่าตัวยังคุมคุมเกมได้
ครับ
ตราบใดที่ วันนี้
อืม
กลุ่มอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ที่อยู่ในฝากเดียวที่รวมเป็นรัฐบาลด้วยกันเนี่ย
ฮะ
พอเห็นหน้าเนี่ย
อืม
มันเบื่อแล้ว มันบอกตรงๆเลยว่ามันมัน ไม่ไม่ไม่รู้จะส่งใครกลับมาคืนแล้วคนตบมือเริ่มมีการพูดถึงคุณ
อืม
คุณตู่อีก
อ่าตู่ไหนฮะ
บิ๊กตู่เนี่ย
อ๋อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เออ
นี่คะแนนในโพลก็กลับมาเนี่ย
ไม่ใช่กลับมา ผมว่าสร้างให้มันมีเสียงเรียกร้อง
อืม
เพราะจริงๆต้องยอมรับว่าท่านเป็นนายกนานซะคนเบื่อ
อืม ครับ
เพราะว่าความที่ ลีลาท่านมันมันลีลาผู้บังคับบัญชา
ครับ
มันไม่ใช่ลีลานักการเมืองที่ว่า เอาประชาชนเป็นที่ตั้งอะนะ
ลีลาแบบทหาร
อ่าลีลาแบบทหาร
อืม
ลีลาแบบหัวหน้า
อืมอืม
อ่ามองสายตากราดในหลบตา
อ่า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 
เพราะนั้นเพราะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็ ก็เพียงแต่ว่าเออเดือนหน้าเรากินกันอีกนะ
อ่า <laughs> เดือนหน้าก็เดี๋ยวหาเจ้าภาพแล้วก็
อ่ากินกันอีก
กินข้าวกันอีก
อ่า
อ๋อแค่นั้นเองเหรอฮะ
คือถ้าถ้าตราบใดทำได้แค่นี้
ครับ
ผมมีความรู้สึกเอาเองนะ ว่าท่านท่านนายกเองก็ อยากหาที่พึ่งเหมือนกัน
อืมทำไมฮะ
ในแง่ว่าคือ คือเป็นนายกคนเลือกให้เป็นคนตั้งให้เป็น
ครับ
นะแต่ว่าเมื่อเป็นนายกแล้วเนี่ย
อืม
มันดูเหมือนไม่เป็นนายกอ่ะ
เพราะอะไรฮะอาจารย์ เขาก็เป็นนายกอยู่ทุกวันเนี่ยเดินสายไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเยอะแยะนะฮะ
แต่ มันก็มีคนเดินสายเหมือนเขา
โอ้ย แรงอีกแล้วมีเสียงหัวเราะคิกคักจากข้างหลังมา
อ่าวันนี้นี่คือภาษาชาวบ้าน
ฮะ
อ่า
เอออ๋อคือนายกก็เดินสาย
แต่เวลาเดียวกันเหมือนกับมีคน เดินสายแข่งกับเราพวกเราเองอ่ะ
ช่วยกันอาจารย์
ไม่ใช่ช่วยกันอ่ะ ทับเราอ่ะ
ทับลายเหรอฮะ
ไม่ใช่หมายความว่าข่มเราอ่ะ
อ๋อโคมเรา
อ่านี่ตัวตึงอยู่นี่ไม่ใช่คุณ
อาจารย์คิดมากไปเปล่าเขาช่วยกัน เป็นจะเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาล
ผมพยายามดูไม่ให้มีเรื่องเลยนะ
ครับ
แต่ว่ามันมันต้องพูดความจริงอะ
อ่าอ่า
ว่าเรารู้สึกยังไง
โอเค
นะ
ครับ
คือเรามีความรู้สึกเหมือนอย่างที่หลายคนรู้สึกกันแหละคือมีนายกหลายคนตรงคนไหนคนแน่คนจริง
ครับ อืม อ่าอ่ะ
คือคือคือรัฐบาลนี้เนี่ย
ทางนี้
คือรัฐบาลนี้เนี่ยมันหนึ่งนายกเนี่ยสามคน แล้วก็รัฐมนตรีบางกระทรวงก็สามคนนะ
งอกมาจากไหนฮะ
อ้าวนายกสาม
อ่า
รัฐมนตรีบางกระทรวงพ่อแม่ลูก
อื
สามคนนเออจนข้าการไม่จะฟังใครอ่ะคือคือเขาเขา
ม
tag team กันไง
ครับ
มันจะ tag team กัน
ผมก็แอบได้ยินมานิดนึง
ใช่ไหมเออ
<laughs>
นี่ขณะผมอยู่บ้านอย่างเดียวนะ
อะไร
พักโทษอยู่บ้านอย่างเดียวผมยังได้ยินเลยเออแต่ว่าในในในความรู้สึกผมที่อาจารย์สุขุมว่าก็คือว่า
อ๋อ อืม
ตัวที่จะที่จะเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ครับ
มันไม่มีตัว
ไม่มี
เออมันไม่มีตัวคือคุณเศรษฐาเนี่ยดีที่สุดในบรรดาคนเตี้ยเนี่ยแกสูงที่สุด
อืม
เขาแค่นั้นเอง
อันนี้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 บูลลี่หรือเปล่าฮะ
ไม่อะ
ไม่เกี่ยวนะ
คือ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 เราก็
หรือเปรียบเปรย
เราก็เห็นว่าคือแกทำหลายอย่างนี่ขณะที่วันที่ คนเบื่อลุงตู่เก้าปีแปดปีใช่ไหมแต่ว่าพอคุณเศรษฐาเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันมีคนพูดถึงลุงตู่จริงๆมันคนมันเปรียบเทียบไงแต่ว่าลุงตู่มันกลับมาไม่ได้เขาก็รู้แล้วว่ามันกลับมาไม่ได้
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่มันคนมีคนประเภทส่วนหนึ่งที่ประชดประชัน
อืม
มันมีความรู้สึกว่าเพราะพรรคเพื่อไทยโม้ไว้มากไงตอนหาเสียงบนเวทีหาเสียงโม้ไว้มาก
ครับ ครับ
จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจจะแก้ยาบ้าจะแก้ค่าไฟฟ้า โอ้สารพัดแก้และสุดท้ายทำไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแม้กระทั่งดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังทำไม่ได้
อืม อืม
คนมันมีความรู้สึกว่าเออประชดประชันทั้งกูหาลุงตู่เลยดีกว่า
อ๋อ
ก็เลยวนไปที่นู่นก็เลยทำให้คุณเศรษฐาก็ drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและยิ่งที่คุณทักษิณยิ่ง
อะ
เคลื่อนไหวมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะ
เดินสาย
เดินสายเนี่ยมันก็กดทับคุณเศรษฐามากเท่านั้น
เอางั้นผมถามคำถามเดียวกันกับอาจารย์ คือการที่คุณทักษิณเคลื่อนไหวเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ อาจจะเป็นพื้นที่บ้านใหญ่พื้นที่คนเสื้อแดงหรืออะไรเนี่ย มองว่าเป็นการช่วยกันเพื่อให้พรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมกลับมามากขึ้นแบบนั้นไม่ได้เหรอ
คือคือแน่นอนแหละว่าคือคือคือช่วยแหละแต่ว่ามัน
อ่า
มันคนละยุคคนละสมัยแล้วไง
ครับ
คือต้องยอมรับว่าตลาดของคุณทักษิณแฟนของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ก็คือคนที่อายุ สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไป
ครับ
เด็กเนี่ยมันไม่รู้จักอยู่แล้วไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่รู้จักคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณไป สิบแปด ปีตอนนั้นเขาอายุ เจ็ดแปด ปี
อื
เออเพราะเขาไม่รู้จักว่าคุณทักษิณเนี่ยคือใคร
ม ครับ
คุณทักษิณก็ต้องไปเอาตลาด ในส่วนนี้
อืม
เออและซึ่งในตลาดส่วนนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไปอยู่กลุ่มอนุรักษ์นิยมเป็นเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
นะคุณก็ไปแบ่งตลาด
ของอนุรักษ์อ่า
อนุรักษ์นิยมใช่คุณทักษิณก็พยายามทำอะคาเดมี่เอาเด็กรุ่นใหม่มาทำเพื่อจะมาแข่งกับพรรคก้าวไกล
อ่ะ ก้าวไกลครับ
แต่มันจะแข่งได้ไงเพราะอะไรเพราะว่าเด็กคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
มันเป็นลูกของบ้านใหญ่ มันเป็นลูกของสสมาทั้งนั้น
ก็คือลูกนักการเมืองนั่นแหละ
มัน มันสู้มามันมันเดินขึ้นมาโดย ทางที่พ่อกลุยไว้ให้ในขณะที่พรรคก้าวไกลมันเด็กใหม่ทั้งนั้นนะมันสู้ด้วยตัวเองนะลำแข้งลำขานะด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งมันมากกว่าไงไอ้นู้นมันคุณดูเดี๋ยวกี่คนคุณหนูทั้งนั้นนี่มาเป็นรัฐมนตรีก็ลูกสสไอ้สสนี่ก็ลูกสสนั้นคือทั้งนั้นเลยและคุณจะเอาอะไรไปสู้
อ๋อ ฮะ นี่เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าคุณเทพไทยเชียร์ส้มอีกเนี่ย
ผมไม่ได้เจียดส้มผมเอาผมเนี่ยพูดตรงไปตรงมาที่สุดแต่ตอนนี้นะคือผมไม่ได้เป็นไม่เป็นสมาชิกพรรคไหน
อ่า ไม่ได้เชียร์ใครนะ
เพราะผมไม่ได้เชียร์ใครพูดตรงไปว่าเมื่อเปรียบเทียบคือคือตอนนี้การเมืองมันสองขั้วเนี่ย
ครับ
ใจผมพูดคนอื่นได้ไงใช่ไหมคือขั้วคือขั้วเพื่อไทยคือกับขั้ว
ครับ อ่า
ก้าวไกลเพราะก็ต้องเปรียบเทียบสองขั้วนี้พอคุณทักษิณเคลื่อนไหวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพราะจะเอาฐานของก้าวไกล
อ่า ฮะ อืม
ผมก็เลยวิเคราะห์ว่ามันแย่งฐานก้าวไกลไม่ได้
อืม
เพราะเหตุผลเพราะว่าคุณเอาคนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าก็ไปอยู่อนุรักษ์นิยมซะแล้วคุณเอาคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็มาอยู่เพื่อพรรคก้าวไกลซะแล้ว
ฮะ อ๋อ แล้ว
แล้วคุณจะเอาตลาดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ แล้วรุ่นใหม่ของเพื่อไทยก็มีที่มาที่ต่างกัน
ใช่
จากของพรรคก้าวไกล
ถูกต้อง
อ๋อ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องคุณทักษิณเต็มๆเนี่ย ผมขออนุญาตกลับมาที่งานเมื่อวานนี้หน่อย เพราะว่ามันมีประโยคเด็ดนะที่วันนี้เนี่ยกลายเป็นข่าวนะฮะ ก็คือที่คุณธรรมนัสเนี่ยไปแซวคุณอนุทินเนี่ยว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยดูแลพรรคเล็กหลายพรรค พลังประชารัฐก็ไม่อยากจะน้อยหน้า ซึ่งปรากฏคุณอนุทินวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าคุณธรรมนัสเขาแซวเล่นนะ คุณอนุทินก็ดูแลภูมิใจไทยพรรคเดียวนะฮะ แต่คนเนี่ยตีความต้องถามปรมาจารย์ด้านการเมืองอย่างอาจารย์สุขุมว่ามันมีนัยยะอะไรไหมฮะเรื่องพรรคเล็กเรื่องอะไรเนี่ยแล้วมาบอกแซวเล่นกันทีหลังเมื่อวานนี่สื่อเล่นกันไปหมดแล้วนะฮะ มันหรือมันไม่มีอะไรอาจารย์
ผมว่าจริงๆแล้วคุณธรรมนัสชี้ว่า คุณอนุทินเนี่ย กำลังมองเป้าหมายใหม่แล้ว
อืมคืออะไรฮะ
ก็คือจะเป็นเองอ่ะ
ฮะเป็นนายกเหรอฮะ
อืม
โอ้แต่เมื่อวานคุณเศรษฐาคุณแพทองธารก็อยู่นะครับพูดแบบนี้อาจจะสะดุ้งได้นะ
หมาย คือต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าคุณอนุทินเนี่ย
ครับ
ไม่มีชื่ออยู่ในไลน์เลยเนี่ยมาตลอด
อ่าอ่าในโพลก็ไม่มี
สองเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
สองเปอร์เซ็นต์อืม
ในขณะที่ เมื่อกี้ก็ดูอีกฝ่ายนึง มันขาดหัวหน้าอยู่
อืมฝ่ายอนุรักษ์นิยม
วัน วันนี้มันจะดูไม่มีคนอื่นนะ
ครับ อืม ก็เลยมาทาง
อ่าก็ก็พูดให้เห็นว่าตอนนี้คุณ อนุทินกำลังเคลื่อนไหวอะไรอยู่
อ๋อแต่เป็นเป็นลักษณะของหยอกของแซวแต่จริงๆน่าจะมีอะไรอยู่
ครับ
อ๋อ
คือมันมันผมคิดว่ามันไม่ผมคิดว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกของของคุณธรรมนัส
คิดเหมือนกันไหมฮะ
เพราะว่าชุดที่แล้ว
ฮะ
นะรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นคนดูแลแจกกล้วยพรรคเล็ก
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีพรรคเล็กส่วนหนึ่งอ่าเขาก็เลยคิดว่าอ่าแกเขาก็เลยเกทับกันว่าใครดูแลพรรคเขาก็เลยพูดไงว่าพรรคเล็กมาอยู่มากก็แสดงเขาแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยนายก
อ่า
รู้นะอ่า
เออผมนะมีฝีมือนะในการเอาพรรคเล็กผมเนี่ยเป็นคนแจกกล้วยเจ้าของสวนนะ
อื
เออเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยคุณก็ต้องไว้วางใจผมนะอ่ายี่สิบสามสิบพรรคเนี่ยผมทั้งนั้นนะอ่า
ม อื
และพอสุดท้ายเขาก็บอกว่าแย่เล่นพอมันเป็นประเด็นมาปั๊บเนี่ยทุกคนก็ปฏิเสธหมดก็โยนออกจากมือหมดว่าเฮ้ยแย่เล่นแย่เล่น
ม อ่าแต่แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ตามที่ที่แหย่เล่นกันใช่ไหมฮะ
คือคือแน่นอนคือ
แน่นอนเลยฮะ
แน่นอนอ่ะหนึ่งหนึ่งเอาเห็นผมว่านะพรรคเล็กมีคนดูแล นะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจ้องที่จะช้อนพรรคก้าวไกลถูกยุบ
อืมก็จะมี
ก็คุณเห็นเนี่ยว่าตอนอนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ย
ครับ
พรรคไหนช้อนไปบ้างใครเอาไปบ้างก็เอาไปเยอะแยะ
อืม
วันนี้เขาก็จ้องอีก ในวันนี้คุณอ๊อฟต้องเข้าใจว่าการเอาสสดูดสสหรือตกปลาในบ่อเพื่อนเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ว่าค่าปลามันจะแพงสักยี่สิบสามสิบโลเนี่ยนะ
หรือเป็นปลาหมอคางดำฮะ <laughs> กำลังเรียนเอาไม่ใช่นะไม่ใช่อ่าอ่า
เออไม่ใช่ คือยี่สิบสามสิบโลเนี่ยเขาก็เสี่ยงเพราะอะไรเพราะเขาส่งคนไปสมัครเนี่ย
อ่า
ไปสู้สสเนี่ยเขาหมดสี่สิบห้าสิบล้านไม่รู้ได้หรือไม่ได้
อันนี้ได้แล้ว
แต่วันนี้มันได้อยู่แล้วอันนี้มันได้อยู่แล้วสามสิบโลนี่มันได้อยู่แล้วมันได้สสอยู่แล้วแล้วเรื่องอะไรผมไปเสี่ยง
แม้ว่าสสคนนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นงูเห่าย้ายมาจะสอบตกในสมัยหน้า
ก็ไม่เป็นไรเขาเอาเฉพาะหน้าเขาเอาที่เห็นเขาจะให้ยกมือรอบนี้
อ่ารอบนี้
พอรอบนี้ก็จะรอบไอ้ไอ้ไอ้ที่ผ่านมาคุณก็เห็นอยู่แล้วสอบตกเกลี้ยง
ใช่
ไอ้ที่ย้ายพรรคในสอบตกเกลี้ยง
แต่เขาคิดแค่วันนี้
ไอ้ที่เอาเนี่ยเขาคิดวันนี้คิดสมัยนี้เขาทำอย่างไรให้ได้อยู่ได้ตั้งสี่ปีก็แค่นั้น
แต่ สามร้อยสิบสี่มันไม่พอเหรอฮะถ้างั้น
เขาก็มีหลักประกันมากขึ้นนะให้มีหลักประกันแล้วก็ให้ให้มันเขาเนี่ยสร้างความมั่นใจว่า ฐานเสียงการสนับสนุนเนี่ยเสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้ปึ๊กเลย
อา อ๋อ
เออไม่ต้องพะวงหลังไง
ฮะฮะฮะ
เศรษฐาก็ลุยเต็มที่เลย ก็แค่นั้นเอง
อ๋อ งั้นแปลว่าไม่น่าจะมีและการเปลี่ยนตัวนายงนายก
คือมัน <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมไม่รู้เรื่องเรื่องดิวเขานะ
ฮะ
เอ่อว่าอะไรมันข้ามหน้าข้ามตาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูหน้าไพ่ในวันนี้เนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีตัว
อืม
ที่จะมาแทนคุณเศรษฐา
เศรษฐา ครับ
วันนี้คุณไปดูอ่ะคนก็คิดถึง อ่าคุณอนุทินคุณอนุทินได้สองเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าแล้วก็ไปดูคุณพีรพันธ์คุณพันธ์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะแล้วคุณจะไปดูใครกันนี้ อ่าลุงตู่ก็ไปเป็นองคมนตรีใช่แล้วก็ไม่มีตัวไม่มีตัวก็ต้องใช้
อืม อืม คุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาก็ใช้คุณทักษิณอ่ะพูดนะฮะคือใช้คุณทักษิณต่อแต่ว่านอมินีของคุณทักษิณเนี่ยก็คือคุณเศรษฐา
ครับ
คุณจะไปใช้คุณอุ๊งอิ๊ง คุณอุ๊งอิ๊งก็ใช้ไม่ได้เพราะวุฒิภาวะ นะยิ่งพูดยิ่งแสดงออกยิ่งพูดยิ่งแสดงออก
อืม ครับ
เออเพราะฉะนั้นคนเขาเขาก็เอาคุณเศรษฐานี่แหละถึงยังไงก็พอกล้อมแกล้มไปได้
อืมอืมอืม ครับครับ
ดีกว่าคนอื่น
ครับครับอาจารย์คิดอย่างนั้นไหมครับว่าคุณเศรษฐาน่าจะไปยาวแล้วตอนนี้อยู่ยาว
ผมเคยเชื่ออย่างนั้นนะ
เคยเชื่อแปลว่า
ตอนนี้ผมผมมีความรู้สึกเหมือนกันว่า ดูคุณเศรษฐามีความหมายน้อยลง
อืม แล้วถ้าคุณเศรษฐาน้อยลงแล้วใครเพิ่มขึ้นฮะอาจารย์
อะไรนะ
คุณเศรษฐามีความหมายน้อยลงแล้วมันต้องมีคนเพิ่มขึ้นเลยเหรอฮะอาจารย์
มันมัน ก็คนตอนนี้ เราอาจจะดูยังไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีการพูดเปะปะไปถึง
ครับ
บิ๊กตู่อะไรไปไปตรงนี้นะ
ครับ
นั่นแสดงถึงการ ยังยังอยู่ในขั้นแสวงหา
อืมอืม
นะตรงนี้แต่ว่าที่ผมว่า คือ วันนี้เนี่ย ผมมองดูว่าชะตาชีวิตของคุณเศรษฐาเนี่ย น่าจะอยู่ที่ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ต
Wallet อ๋อ
ถ้าบิ๊กดิจิทัล
ดิจิตอล Wallet อ่า
วอลเล็ต ดันไม่ดันไม่ไปอีกนะ
ครับ
ผมว่าท่านก็ต้องวางวางมือแล้ว
แต่ว่าดูจากความมั่นใจที่เดี๋ยวจะแถลงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็ดูมั่นใจอยู่นะ
แต่มันเลี้ยงเสร็จตอนเลี้ยงมันไม่มั่นใจเนี่ย
อ๋อเอ๊ะแล้วนี่มีข่าวอาจจะมีสัญญาณ
ไม่ใช่เขาอย่างนี้ สมมุตินะ
ครับ
ผ่าน
อ่ะได้แจกได้ทำ
แต่ บางพรรคในร่วมรัฐบาลนี่ ไม่ยกมือให้
อ๋อ เอาแต่นี่เขาปึ๊กเลยนะว่าอาจารย์เมื่อวานสามร้อยสิบสี่เนี่ยเขาประกาศแปลว่าเขาคุยกันมาแล้วหรือเปล่าฮะ
ไอ้ไอ้ที่เขาพูดน่ะ มันมัน มันมีอะไร เขาเรียกว่า พูดให้วางใจแต่ว่าจริงๆตัวเองก็ ไม่รู้จะทำได้อย่างที่พูดก็มี
อืมคือถ้า wallet มีพรรคร่วมบางพรรคไม่ยกมือให้นี่เป็นเรื่องเลยนะฮะ
ก็ไม่ทราบหรอกครับแต่ว่า สมัยคุณเปรมนะ
ครับ
เคยมีครั้งหนึ่งไอ้กฎหมายอันสุดท้ายตอนที่คุณเปรมวางมือ พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ
ต้องต้องภาษีใช่ไหม
แต่ไม่ยกมือให้ทั้งพรรค
อืม
นะบางกลุ่มไม่ยกให้ท่านบอกว่าเลิก
ครับ
ยุบสภาเลย
อืม นั่นหมายความว่า มีโอกาสที่อาจจะซ้ำรอยไหมฮะ
มีคือผมผมผมดูว่าชะตาชีวิตของท่านอยู่ตรงนั้น
อ่า
นะท่านเองก็ในที่สุดก็หันไปหันมาก็ มองจุดนั้นเป็นจุดเดียวที่จะทำให้ท่านคล้ายๆอยู่ต่อได้อย่าง
ครับ อืมอืมอืม
อย่างให้คนเห็นว่าเป็นผู้มีผลงาน
คือภารกิจภารกิจของ ของคุณเศรษฐาคือเรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะเขาชูเรื่องนี้
อืม
อ่า
บนเวทีเขาชูเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องหลัก
ใช่ครับ
อ่าแล้วมาจากเขา
ใช่ใช่
เขาพูดเองเลยหนึ่งหมื่นบาทอืม
เขาอ่าเขาอ่าใช่เขาต้องทำให้สำเร็จคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยเราดูภาพว่าพรรคร่วมนี่โอเคหมด
ครับ
แต่ว่านั่นคือภาพรวมทั้งหมดเพียงแต่ว่าไอโครงการนี้มันเป็นแค่ถ้าเป็นเรือก็ยังโกลนอยู่ยังไม่ได้แต่งให้มันเรียบร้อย
ฮะ
แต่ว่าพอมันแต่งเรียบร้อยพอมันมีรายละเอียดมากขึ้นเนี่ยนะแล้วทำให้พรรคร่วมรัฐบาลมันเห็นนะว่าอันนี้มันผิดอันนี้มันเสี่ยงนะ
ครับ อืม
เพราะว่ายกมือผ่านในคอรอมอเนี่ยมันก็ติดคุกได้นะ
ฮะ
เออแล้วมันอ้างได้นะอ่าติดคุกได้พอติดคุกได้ในยุคนี้ไม่มีใครกล้าติดคุกแล้วยิ่งตอนนี้นะเออปปชมันแรงด้วยศาลรัฐธรรมนูญมันแรงด้วยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งมันก็
อืม อืมอืม
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยโดนเสี่ยงไม่มีใครแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่สวยในการออกนะ ว่ามันผิดกฎหมายผมไปไม่ได้เพราะคุณดูคุณอนุทินพูดหรือพรรคร่วมอื่นพูดว่า ขอยกสนับสนุนแต่ที่ไม่ผิดกฎหมาย
ต้องต้องถูกกฎหมาย
อ่าใช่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 
อ่าต้องไม่ผิดกฎหมายอันนี้พอสุดท้ายคือในวันนี้เนี่ยมันมันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้โครงการนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกวันต่อวันแหล่งที่เงินธกสบ้างไม่มีบ้างไปงบหกเจ็ดบ้างงบหกแปดบ้าง
อืมอืม
อันนี้มันไม่สะเด็ดน้ำไหมพอสะเด็ดน้ำปั๊บแต่งตัวเสร็จทุกอย่างเสร็จมาปั๊บเข้าครม.มันมีข้อและมีนักวิชาการเยอะแยะที่จะมาท้วงติงอ่านี่ขนาดวันนี้เนี่ยผู้ว่าแบงค์ชาติยังยังยังจดหมายเปิดผนึกมาท้วงติงอยู่อีกนะ
อ
พอท้วงติงปั๊บ
ืม
คนนักการเมืองที่กลัวมากที่สุดคือกลัวติดคุกอ่ะ
อ
ไม่ใช่นักการเมืองทุกคนนะกลัวติดคุก
ืม อ่าใช่ฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นพอมีเสียงท้วงติงแล้วก็สื่อให้เห็นว่าถ้าคุณผ่านคุณมีสิทธิ์ติดคุกนะขาหนึ่งคุณเหยียบเข้าไปใน ประตูคุกแล้วนะ
ครับ
ผมว่าถอยกรูด
วันที่วันที่วันที่ยี่สิบสามอาจจะมีคนมาประชุมน้อยไหม
<laughs> เพื่อได้อ้างว่าไม่อยู่ในที่ประชุม
ไม่ได้อยู่ที่ประชุมเพราะว่าตอนหลังเวลาพิจารณามติที่ประชุมไอ้มติครม.เนี่ยเขารู้ด้วยว่ามีใครอยู่อ่า
ใครเข้าร่วมใครเป็นองค์ประชุม
อ่าใช่ใช่ใช่
มีใครเป็นองค์ประชุม
บางคนอาจจะไม่กล้ามาโดยเฉพาะพรรคร่วมอย่างนี้แหละ
โควิดติดง่ายจะตาย
<laughs> เดี๋ยวเนี่ยและเดี๋ยวพอทั้งสองท่านคุยกันแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็จะบอกว่ามโนคิดกันไปเองคิดกันไปไกลได้ฟังที่นายกพูดหรือเปล่าอย่างเงี้ยจะตอบเขาว่าไงฮะ
คือถ้าหากว่าเรื่องนี้ถ้ามัน ไปได้เป็นไปได้มันเป็นไปได้นานแล้ว
ครับ
มันไม่ยื้อมาจนถึงครบปีหรอกมันตั้งตั้งแต่วันแรกมันมันเอาแต่วันแรกเขาก็อยากจะเสร็จ จนถึงวันนี้ปีแล้วเนี่ยยังไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่าเนี่ย
เอางี้เพื่อความเป็นธรรมผมคุยกับคุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังจากเพื่อไทยเนี่ย
อันนี้
อ่าคุณจุลพันธ์บอกผมว่าที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าพอถึงเวลามาทำจริงแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันไม่ง่ายแล้วก็บอกว่ามันมีเงื่อนไขต่างๆมีข้อกฎหมายและรับฟังเสียงของคนที่ ทักท้วงอย่างนี้ไง
ไอ้นี้เขาสื่อให้เห็นว่าการหาเสียงเนี่ยนะประเภทพูดไปทำไปพูดไปคิดไปไม่ได้คิดมาก่อนคือถ้าคิดมาก่อนปั๊บเนี่ยมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะขึ้นเป็นรัฐบาลปั๊บเนี่ยเดินเครื่องได้ทันที
ทำได้
อืม
อันนี้คิดไป พอเป็นรัฐบาลแล้วก็คิดต่อไปเอาเงินจากไหนเอาเงินจากนี้ไม่ได้ก็ไปตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ก็มาเอาตรงนี้ อันนี้ก็เรียกว่า ทำไปคิดไป
อ๋อ
เออ
งั้นงั้นแปลว่าตอนนี้ตอนนี้ทั้งทั้งสองท่านนี่เห็นตรงกันว่ามีโอกาสที่คุณเศรษฐาอาจจะไปไม่รอดเพราะดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
แล้วจะกลายเป็นทางเอางี้เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วคุณเทพไทยคิดเหมือนกับที่อาจารย์ย้อนประวัติศาสตร์ไหมฮะ
ใช่ ใช่คือถ้าถ้าหนึ่งนะถ้าสมมติว่ามันไปไม่ได้
อ่า
สมมติว่าเอาเอามันมันมันดันจนไปได้ถ้ามันไปไม่ได้แล้วมันตันไปหมดคุณเศรษฐาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันเป็นทางลงของคุณเศรษฐา
ครับ
ในการที่เขาเรียกว่าอะไรลงจากตำแหน่งที่สวยที่สุด
อืม
อาจจะถูกกดดันจาก นายใหญ่จากอะไรก็แล้วแต่ละนะเขาจะเอาตำแหน่งคืนก็แล้วแต่หรือว่าจากดิวที่เขาตกลงกันไว้ว่าโอเคไปได้แค่นี้นะมันเป็นทางลงที่สวยที่สุดว่าโอเคเมื่อนโยบายที่ผมพูด
ครับ ครับ อืม
มันไปไม่ได้ผมก็รับผิดชอบทางการเมืองผมออกซึ่งทำให้คุณเศรษฐาดูดีขึ้น
ครับ
กับสองดันไปแล้วต่อแต่ว่า
อืม
ในเงื่อนไขในรายละเอียดของโครงการนี้มันมีปัญหาทางเทคนิคมันมีปัญหาทางกฎหมาย
ครับ
พรรคร่วมไม่ไปด้วยไม่เอาด้วย
อืม
อันนี้ก็จำเป็นคุณเศรษฐาก็ต้องก็ต้องออก
อื
ก็ต้องรับผิดชอบทางการเมือง
ม งั้นงั้นงั้นถามอาจารย์สุขุมเพิ่มเติมแบบนี้ว่าอย่างนี้มันกลายเป็นว่านโยบายหลักนโยบายเรือธงของเพื่อไทยมันจะกลายเป็นหลุมพรางที่จะวางให้คุณเศรษฐาสะดุดล้มเองหรือเปล่าฮะถ้าอย่างนั้นทั้งทั้งที่คุณเศรษฐาเป็นคนประกาศเอง
ก็ก็ตรงนี้ มันดูไปแล้ว คุณเศรษฐาต้องเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบ มันไม่ใช่มาจาก
อืม
คือมันอาจจะมาจากอย่างที่คุณ เทพไทยว่านะ
ครับ
ว่า มานึกได้ตอนหาเสียง
อ๋อเออคิดไปทำไปอะไรเนี่ยนะอ๋อ
อ่า